เอา
มา
จะไปก็อยู่กับแม่เอาไปไป
มามา มา
แม่ให้สบายเอา
โอ้ย
อันนี้อันนี้ อันนี้ ลุยเลยลุยเลย เอา
กินข้าวพี่น้องเอ้ยส้มผักปิ้งหมูสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวบ่เต้กับปิ้งหมูกินกับส้มผักแล้วก็แล้วบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ง่ายๆไม่ได้ เอา
กินกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอน
มันจะกดไข่พี่น้องเลย เป็นได้อย่าเป็นแทนหมดนี่เป็นได้ อันนี้ กิน
กินลูกกิน
อืมเอา มาอยู่กับผมมะ อย่ามาสบายมะ สมพักพี่น้อง จักมืออะไรสมพักเอาไปยืมกัน อืม อืม หนึ่ง มาอยู่ป่ะมะ ไปกินหอมมะ รับแล้วมากิน เอา บติดพี่น้องเลย
อยู่น้ำเพาะบ่ลูกอยู่น้ำเพาะไป
มาพอมา มาพอมา แห่กินข้าว มา
มึงไป
ขอไปหลอกบื้นๆเลย
มึงไปยายาอยู่น้ำข่อยนี่แหละบ่เป็นหยังดอก จะกินแต่เนื้อได้เพิ่นว่าหยิบกินแต่เนื้อกินข้าวนำนะบ้าลูก ข้าวน้ำแน
แห่กินข้าวมา
่
อืม เอา ไม่แพ้ตอน เอา เอา มีน้ำมันติด มาบอกมาแห่กินข้าวมา ขอสบายดีเลยบ่
อืมลูก
สบายดีเด้อพี่น้อง มามาพอมา ให้ไปกินข้าวมา อาจจะได้ขอขอบอกพาไปบื้นๆได้
ยัง อยากกินข้าวลูกกินข้าว
ขอบอกพาไปบื้นๆได้ นี่
มื้อนี้อากาศหนาวเลยพี่น้องเอ้ย
หัวลมออกเลยดิ
อืม
พาก็เป็นตะไคร่พี่น้อง ผู้หนึ่งดีผู้หนึ่งเป็น
บอลน่ะจะอาบน้ำได้อยู่บ่ค่ะ มันหนาว มันบ่อาบแต่เว้น
มาก็ยาก งอมไข่ยาก
จากอากาศมันหนาวอาบน้ำตะแบงตะเว้น
อืม อืม เอาบอกว่า เอาเอา นี่นี่นี่พัก ตัวทิพย์ตัวทิพย์ตัวทิพย์ ตัวทิพย์ ตัวทิพย์ ตัวทิพย์ตัวทิพย์ตัวทิพย์ เออ กระดูกอ่อน นี่นี่ลูกนะเขามันกินได้ไปวัดมันกินเออกินได้เนาะอันนี้นะ อืม เอา กิน
<laughs> ไม่ชื่นก่อน
เบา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 นี่เอาแต่นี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 ่
ไม่ชื่นมาเอา
กระดูกอ่อนยันคาคอ
บอกชื่นมั้ง
นี่เอานี่ เขาก็กินได้
กินข้าวน้ำลูก
เอาเขา
ปลาลงในถ้วยลูกก็ได้เออ
เอา
เอาไปจับกินเอาแบบนั้น นี่กินข้าวลูกกินข้าวใส่น้ำอืม
มื่นขั้นเป็นลูกก็ได้กับยับไปเรียกอีกแล้วพี่น้อง
หมักแห้งบ่ลูกอืมอายหมักแห้งบ่ลูก อืมหมักแห้ง
เอาบอกว่า นะเหรอ เขาบอกบึ้นบึ้นบึ้นได้
โอ้ไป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  ลงแต่ลง
ลงไป
อืม หนาวได้ลูกมามามา หนาวบ่มึงหนาวแตกยังไง หนาวบ่เจ้า หนาวบ่บอล หืม
ข้าจะชาเราภาพก็บ่ดึงเนาะ กระดินเลย มามา มามามานี่เอา
โอ้เกือบก้นโต๊ะ
อาโต้ง
อืมซิวหน่อยดึง
พักเกิด
เอานั่งซะนั่งซะนั่งนั่งมา
อันนี้
นั่ง
อย่าเลย
กินเลย
พูดแล้ว
ทำกินนมเลยค่ะนั่ง
กินหมดกินครับ ไม่มียาแล้ว กินเองเขา อยู่จากโมงที่หมดนี่ กับพักเนาะ เป็นผักปัญญาเนาะ
มาพี่มามา
อาชีพไม่แง่นะ
เอาหมักแห้งเนาะ
อากินโป้ย มัมนะ
ลูกๆอ่ะคือสิไข่แน่แล้วพี่น้องเอ้ยทั้งออโต้ทั้งน้องบอลคือไข่แน่แล้ว
อันนี้เอา อันนี้เอา กินอยู่ไหน อันนี้ มาไปไป อืมกินกวีเลยอยู่ปะ อันนี้เอา ระบบเปลืองนม อย่างดีอย่างดีเออ มา เมื่อยมาโตนะพี่น้อง ปีนซ้ายปีนขวา ให้เปิดวิทยุ มา เออ อืม พี่สรุปให้พอนะ
รู้สึกในระบอลเจ้า
เขาไม่หรอก
ใครแน่บ่อายกับบ่อายปานนั้นละติ วัดเด้ขี้มูกเด้
ป้าพอแล้ว
ลูกอ่ะ
อย่าบอกกินบอกกิน
มันเป็นมันก็จะตะกี้แห้งเลยอะ
มันเป็น
ตะกี้รถตั้งก็ได้เลย
เป็นเป็นถิดเป็นถิดเลยเด้มันก็ดีเลย อันนี้ก็เป็นถิดเป็นถิดเลยกัน
อยากน้ำมาแม่เอาน้ำมากินนะ อยากน้ำอยากน้ำ
อันก็เป็นถิดแล้วกันกันดีเลย
วัดนะคันบ่ได้เป็นมันก็ต้องเป็นอาทิตย์
เนอะแนวมันนะ เมื่อยเลยตัวเอ้ยยาจะได้
เพิ่นให้ได้ว่า
อืม
เพิ่นให้
จุ่ม
ปิ๊บปิ๊บปิ้วนะ ปิ๊บปิ๊บปิ้ว เดี๋ยวป้อนพนักงานนี่นี่กิน
บอบอ
อิ่มละพี่น้องเลยกินยา วันนี้ไม่ได้กินยาแล้วค่ะพักผ่อนอีก
นี่นี่นี่เอานี่ มัมมัมนี่มัมนี่เอา ยังแซ่บอยู่ บ่ไปแล้วนะ มื้อนี้ก็ลุกบ่ได้ก็ได้ไปเวียกพี่น้อง
โอ้ย
สิไปเอางมหอย เอาใส่ปากนี่ เอาใส่ปากนี่
กินตัวนี้อย่างเดียว
บ่กินซ้ำ
บ่กินบ่กิน
กินยาก่อนนะ
บ่กินนะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ก็คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย